เป็นล้านเซลล์ นะครับ ซึ่ง เซลล์ที่อยู่ทั้งสอง ที่กล่าวมานี้ก็ประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ นี่คือความหมายของ ไฟ นะครับ เมื่อ เรา ได้เรียนรู้เรามีวิชา ได้เรียนรู้ จากพระสูตรที่พุทธองค์ ได้ทรง ประทานให้เรานะครับ เราก็ มาพิจารณา นะครับ ลม อยู่นอก รูปขันธ์หรือกายเรา นะครับ แสงไม่ปรากฏ ตามพระสูตร เพราะฉะนั้นวิญญาณและดวงจิต ไม่สามารถไปรับรู้ ลมที่อยู่นอกรูจมูกทั้งสองข้างหรือนอกขันธ์ห้าเราได้ นะครับ เพราะ แสงไม่ปรากฏที่ลม จะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อ ขันธ์ห้าหายใจเข้า แล้วลมไปกระทบที่ต้นรูจมูก ทั้งสองข้าง ต้นรูจมูกนั่นก็คือดินที่แสงปรากฏ นะครับเราก็รับรู้ แล้ว เราหายใจออก ลมหายใจ ก็ จะกระทบปลายรูจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็ จางคาย ดับไม่เหลือ หรือฟุ้งกระจาย ออกไป จากปลายรูจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็ นิโรธซึ่งแสงไม่ปรากฏ ลมหายใจที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า สัตว์ ยังเป็นสติอยู่ นะครับ ยังไม่ได้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ จะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ก็จะ สังเกต ชอบเห็นชอบรู้ชอบว่าลมหายใจ ยังมีเกิด และ ยังมีดับ อันนี้ก็คือ วิปัสสนา หรือปัญญา ที่เกิดขึ้น นะครับ แต่ ในที่สุด ลมหายใจ ก็ดับไปตามธรรมชาติ นะครับ เพราะ รูปขันธ์ไม่ต้องการลม หายใจ นะครับดังที่กล่าวมา ในตอนต้นๆนะครับในที่สุด ก็มีลมหายใจ สุดท้าย ดวงจิต เมื่อตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ และมีลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นที่จุดสิ้นสุดการใช้ลม จุดสิ้นสุดจตุฌาน จุดสิ้นสุดรูปปะ สัญญา ดวงจิตจะอยู่โดดๆไม่ได้เมื่อดวงจิตเกาะลมหายใจสุดท้ายดับลมหายใจสุดท้ายดับ ลม ดวงจิต ก็ต้องดับตามลม หายใจ สุดท้าย นี่ก็คือ เจโตวิมุตติ ถ้า มีปัญญา วิมุตติ ปัญญาเกิดก่อน เจโตวิมุตติ เจโตวิมุตติก็คือ ดวงจิตดับ